Maths Mind.
ต่อไปพี่มีคำถามกับน้องๆค่ะ ถ้าพี่เนี่ยอยากได้เลข 11 ต้องทำยังไงคะ ทำยังไงเอ่ย เก่งมาก ก็แค่ชูนิ้วหลัก 10 กับหลักหน่วยมา ก็เป็น 11 และเห็นไหม เห็นไหมคะ <laughs> ข้อข้างนี้อย่างที่บอกคือข้างซ้ายเป็นหลัก 10 ข้างขวาเป็นหลักหน่วย ข้างซ้ายเป็นหลัก 10 ข้างขวาเป็นหลักหน่วยนะคะ 10 ก็คือข้างซ้ายหลัก 10 นะคะ คือ 1 นิ้ว คือ 10 ข้างขวาหลักหน่วย 1 ก็เท่ากับ 11 เห็นไหมคะ แต่ถ้าพี่อยากได้ 12 ล่ะ 10 2 นี่ แค่นี้เอง ไม่ยากเลยนะคะน้องๆ 10 3 10 4 15 ก็แค่เลข 5 อย่างที่บอกคือชูนิ้วโป้งมา 10 6 17 18 19 19 แล้ว 20 ล่ะพี่จะทำยังไงเอ่ย ก็แค่เซตข้างนี้และชูนิ้วข้างนี้ก็เป็น 20 แล้ว เห็นไหมคะ ถ้าพี่ได้ 21 ล่ะ 21 อย่างนี้ไง นับไปเรื่อยๆเลยนะคะ 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 เห็นไหม 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45ทำผิดพร้อมพี่หรือเปล่านะ หลงหรือกันหรือเปล่า อีกรอบหนึ่ง45 ทำยังไงคะ ถูกต้อง 45 ทำอย่างนี้นะ 46 47 48 49 50 ล่ะ เลขนี้ยากไหมนะ ยากไหมนะ50 ถูกต้องค่ะ 50 เพราะข้างนี้คือเลข 5 ถูกไหม เป็นหลัก เป็นมือข้างซ้ายก็ต้องนับเป็นหลัก 10 ก็เป็น 50 0 มีค่าเท่ากับเซตเนี่ยมีค่าเท่ากับ 0 ก็เป็น 50 ถูกไหมคะ และ 51 ล่ะ ก็ชูนิ้วมา 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 และ 79 ต่อไปนะคะ 80 81 82 83 และ 84 85 86 87 88 89 90 เห็นไหมคะ 91 92 93 94 95 96 97 98 99 ครบแล้ว การนับจินตคณิตนะคะ เราจะนับได้แค่สูงสุดถึง 99 แต่แต่ละข้างเนี่ยนับได้แค่ข้างละ 9 เท่านั้นนะ อย่างเช่น ข้างขวาเนี่ยจะนับได้แค่หลักหน่วยเลขถึง 9 มาทวนกันอีกครั้งค่ะ เซต1เซต2เซต3เซต4เซต5เซต6เซต7เซต8เซต9เห็นไหม ต่อไปข้างหลัก10นะ เซต1เซต10เซต20เซต30เซต40เซต50เซต60เซต70เซต80เซต90เห็นไหมคะ ไม่มีอะไรยากเลย พี่หวังว่าคลิปนี้ที่น้องๆได้เรียนไปเนี่ย จะสามารถทำให้น้องๆเนี่ยเรียนรู้กับจินตคณิตได้มากขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้พี่ก็ขอให้น้องๆนะคะ ได้เรียนรู้จินตคณิตคลิปของพี่จนกว่าจะเข้าใจในการนับนิ้วทั้งหมดนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย